คุณเคยไหมง่วงแทบตาย แต่มือยังสไลด์ TikTok อยู่ตีหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ยอมหลับ แล้วพอตอนเช้าเหมือนโดนรถสิบล้อเหยียบ ตื่นไม่ไหว เอาจริงนะ นี่อาจไม่ใช่แค่ ขี้เกียจนอน แต่มันอาจเป็นโรคทวงคืนเวลาให้ตัวเองก่อนนอนก็ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาคุณไปรู้จักเรื่องใกล้ตัว ที่บางทีมันอธิบายความรู้สึกเราได้เป๊ะจนขนลุก วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่หลายคนเป็น แต่ไม่รู้ว่ามีชื่อเรียกทางจิตวิทยา อาการที่ไม่ยอมเข้านอน ทั้งที่ง่วง และรู้ว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า มันมีชื่อว่า revenge bedtime procrastination หรือภาษาไทยว่า โรคทวงคืนเวลาก่อนนอน ฟังดูเท่ใช่ไหม แต่จริง ๆ แล้วคือการที่เรารู้สึกโดนเวลาชีวิตขโมยไปทั้งวัน โดนเรียน โดนประชุม โดนงานรุม จนไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง พอถึงเวลากลางคืน เราเลยไม่ยอมนอนง่าย ๆ เพราะมันคือช่วงเวลาที่เราได้ควบคุมตัวเองจริง ๆ แต่ขอเตือนเบา ๆ เลยนะคะ พฤติกรรมนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆ จะพาเราไปสู่นาฬิกาชีวิตพัง ความเครียดสะสม อารมณ์แปรปรวน และสุดท้ายกลายเป็นนอนไม่หลับจริง ๆ แม้จะอยากนอนก็เถอะ แล้วเราจะจัดการยังไงดี ง่าย ๆ เลยค่ะ เริ่มจากแบ่งเวลาให้ตัวเองระหว่างวัน ไม่ต้องรอถึงดึก ลดมือถือก่อนนอน แล้วหากิจกรรมเบาๆ อย่างอ่านหนังสือ ฟังเพลง และที่สำคัญให้เวลากับตัวเองแบบมีคุณภาพ ไม่ต้องรอให้โลกหลับก่อน อย่าลืมนะคะ ว่าชีวิตคุณมีค่ามากกว่าช่วงสามทุ่มถึงตีสอง ถ้าคุณรักตัวเองจริง ๆ บางครั้งแค่ยอมหลับก็เป็นการทวงเวลาคืนให้ใจเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมรีบนอนนะคะคืนนี้ ฝันดีค่ะ